สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องราชินีป่าฝน by แม่มด คลิปนี้เรามารู้จักว่านชัยมงคลกันนะคะ ว่านชัยมงคลก็จัดเป็นตระกูลเดียวกับพวกพลับพลึงนะคะ ตระกูลพลับพลึงก็จะมีหลายชนิด ว่านชัยมงคลมองเผินๆก็จะใบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ใบสอดๆกันเหมือนใบเป็นโรคแต่จริงๆลักษณะต้นเขาเป็นแบบนี้นี่เอง ว่านชัยมงคลสรรพคุณเขาก็มีนะคะ สรรพคุณก็คือใช้ส่วนหัวค่ะ ใช้ส่วนหัว ฝนผสมกับ มะนาวหรือผสมกับเหล้าขาวก็ได้ค่ะ ทาแก้แมลงกัดต่อย แต่ไม่ถอนพิษงูนะคะ แค่แมลงสัตว์กัดต่อยอะไรพวกนี้ได้ ผึ้งต่อแตนตะขาบอะไรพวกนี้ค่ะได้ แต่ว่างูนั้นไม่ได้ แก้พิษงูไม่ได้ จัดเป็นว่านปลูก ใน ว่านเสี่ยงทายปลูกเสี่ยงทายสำหรับตัวผู้ปลูก ว่ายิ่งว่านสอดกันเยอะเนี่ยก็แสดงว่าตัวผู้ปลูกเนี่ย มีเงินมีทองเก็บเยอะมีเงินเข้าเยอะเป็นการเสี่ยงทายสำหรับตัวผู้ปลูกถ้าว่านสอดน้อยว่านไม่ค่อยสอดก็แสดงถึงว่า เงินจะไม่เข้าไม่ค่อยมีเงินเงินจะขาดมือนะคะ สำหรับว่านชัยมงคลเนี่ย ถ้า คนดีมีศีลธรรมนำพกติดตัวนำไปใช้ ก็ จะประสบแต่ความชนะเสมอ ก่อนนำไปใช้ก็มีคาถากำกับค่ะคาถาอิติปิโสถึงภควติ3จบนะคะก็นำไปใช้ ว่านชัยมงคล วิธีปลูกนะคะก็ขยายหัวนี่ค่ะ ขยายหัวเขาจะแตกหน่อรอบๆต้นแม่เขาเนี่ยแยกออกเขาก็จะเป็นหัวเล็กๆเล็กๆก็ปลูกได้ในดินทุกชนิดค่ะน้ำไม่ขัง ปลูกง่าย รดน้ำแค่พอชื้นค่ะในวันที่ปลูกก็ปลูกวันพฤหัสข้างขึ้นดีที่สุด แล้วก็มีคาถาเสกน้ำสำหรับรดก็คืออิติปิโสถึงภควติภควติ3คาบ ค่ะแล้วก็รดน้ำค่ะว่านชัยมงคลก็ถือเป็นว่านไทยอีกต้นหนึ่งที่ น่าหามาปลูกไว้ในบ้านนะคะ ค่ะเรารู้จัก ว่านชัยมงคลกันแล้วก็อย่าลืมหามาปลูกนะคะ คลิปนี้รู้จักว่านไชยมงคลกันแล้ว อย่าลืม ติดตามกดติดตามคลิปต่อๆไปนะคะ ของราชินีป่าฝนก็จะนำว่านต่างๆ ว่านไทยต่างๆ มาบอกเล่าสรรพคุณกันให้ฟัง ในคลิปต่อๆไปขอบคุณที่ กดเข้ามาดู อย่าลืมกดติดตามนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ